ตามติดชีวิตนกน้อย คู่นี้มาอีกแล้ว ให้กินให้กินเดี๋ยวจะนอนแล้วเนี่ย ได้เวลาหาที่นอนแล้ว ก็มาขอกินก่อน หากินเองไม่อิ่ม ก่อนนอน ต้องมาขอกิน หาน้ำกินหาข้าวกินก่อนจะนอน นกเขาครับนกเขา กินเลยไม่ต้องกลัว ที่เดิมแต่ใกล้น้ำอิ่มก็จะได้ไปกินน้ำตรงนั้น มันติดคอใช่ไหม กลืนไม่ทันติดคอน่ะเห็นไหม ติดคอแล้วก็ไปกินน้ำ มีไหมล่ะมีน้ำไหมล่ะ พอมีพอได้กินไหม อ่ะเดี๋ยวเอาให้เอาให้ เอา เอา ไปกิน ไป เดี๋ยวมันจะไหลหนีก่อนไม่ได้กินซะละรีบกิน นะติดคอกลืนไม่ทัน ไปหากินน้ำแล้วก็กลับมากินใหม่ สุดยอด นะ แล้วก็จะไปหาที่นอนละ เขาจะนอนแต่หัววัน ตื่นเช้า ถ้าตื่นสาย ก็หากินไม่ทันเพื่อนใช่ไหม โอ้ยขยับไปอีกทีนู่นน้ำมันอยู่ตรงนู้นขยับไปอีก ได้กินไหมล่ะน่ะ ได้กินไหม กินไปเถอะกลัวอะไรโอ้อยู่ด้วยกันมาตั้งนมตั้งนานแล้วกลัวอยู่เลย ไปกินให้อิ่มเดี๋ยวจะเก็บแล้วนะ เก็บเลยนะ เร็วรีบมากินรีบมากิน ไม่งั้นจะเก็บแล้วนะ กินเถอะไม่ต้องกลัวแล้วไม่ต้องมาชำเลืองมอง อยากให้กินให้อิ่มจะได้นอนหลับ อิ่มแล้วใช่ไหมเก็บแล้วนะ เนี่ยน้ำกำลังไหลไปกินดิไปไหนแล้ว กินน้ำก่อน ไปซะแล้ว ตามติดชีวิตนกเขาคูคู่กัน นะดูเขาจะไปไหนต่อ ไปไหนต่อกันเดินเล่นใช่ไหมเดินย่อยใช่ไหม เดินให้มันย่อยใช่ป่ะ อ๋อมาหาเศษ หินเศษทรายเศษดินกิน นี่เม็ดทรายเล็กๆเขาก็จะกินหรือเม็ดเอ่อเมล็ด เมล็ดหญ้า เม็ดหญ้าเม็ดทราย หากินเม็ดดินเม็ดทรายไปเรื่อย ข้าวบ้าง ดอกหญ้าบ้าง หากินเองไม่อิ่มก็มาขอกิน เราก็ให้กินไปแบ่งปันกันไป นะ น่ารักไหมครับ เจ้านกน้อย บายบาย บายบาย